สวัสดีตอนเย็นค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน เอาดอกไม้สวยๆ มาฝากค่ะ ดอกบานเย็น ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งของทางประเทศอังกฤษนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ต้นใหญ่ด้วย อันนี้เป็นดอกไม้หน้าบ้านเรานะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมปีนี้ต้นใหญ่มากเลย ดูค่ะทุกคน ดูค่ะ เอเว่น เอเว่นถอยสิลูก ดูนะคะทุกคน ถอย มามีบอกให้ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> เอเว่น เอเว่นกวนค่ะทุกคน ดูค่ะ ดูต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่และสูงมากเลยค่ะทุกคนดู สีชมพูค่ะ สวยมาก เขาชอบบานตอนเช้าๆ แล้วก็บานตอนเย็นๆ นะคะนี่ ขนาดว่าปีนี้ไม่มีฝนเลยนะคะ แล้งมาก แต่ต้นที่อยู่หน้าบ้านนี่ก็ยังออกดอกสวยเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆ นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูไกลๆ นิดนึงค่ะ ดูค่ะ ต้นสูงค่ะ ดู มาใกล้ๆ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เมล็ดเขาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เมล็ดกำลังแก่ค่ะ ใครอยากได้เมล็ดบอกได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นอยู่ต่างประเทศเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนอยากได้เมล็ดไปปลูกนะคะ เราเก็บให้ได้นะคะ แต่ว่าให้พี่ๆ ทุกคนจ่ายค่าส่งเองนะคะ ค่าส่ง ค่าสแตมป์เองนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ